งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ว่าที่ร้อยตรีสุชาติสงวนทรัพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าใหม่พูลสวัสดิ์ราษฎร์นุกูล เกิดเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2505 สมรสกับนางยุวณีสงวนทรัพย์ มีบุตรจำนวน 3 คน อยู่บ้านเลขที่ 76/1 หมู่ 1 ถนนจันทบุรีสระแก้ว ตำบลทับไทร อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี หรือร้านข้าวแกงอร่อย ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2517 สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนวัดจุกกระเชอ สมณราชวิทยาคาร อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา พุทธศักราช 2522 สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ฉะเชิงเทรา อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา พุทธศักราช 2527 สำเร็จการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภูมิศาสตร์ วิชาโทภาษาอังกฤษ วิทยาลัยครู ฉะเชิงเทรา อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา พุทธศักราช 2549 สำเร็จการศึกษา การศึกษามหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ประวัติการรับราชการ วันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2530 ปฏิบัติหน้าที่ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ 1 เรือนจำกลางฉะเชิงเทรา วันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2530 ปฏิบัติหน้าที่ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ 1 เรือนจำอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2533 ปฏิบัติหน้าที่อาจารย์ 1 โรงเรียนบ้านคลองไก่เถื่อน สำนักงานประถมศึกษากิ่งอำเภอคลองหาด สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดปราจีนบุรี วันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2537 ปฏิบัติหน้าที่อาจารย์ 1 โรงเรียนบ้านทับช้าง สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอสอยดาว สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดจันทบุรี วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2538 ปฏิบัติหน้าที่อาจารย์ 2 โรงเรียนบ้านทับช้าง สำนักการประถมศึกษาอำเภอสอยดาว สำนักการประถมศึกษาจังหวัดจันทบุรี วันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2539 ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนปากน้ำแหลมสิงห์ สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอแหลมสิงห์ สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดจันทบุรี วันที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2541 ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านโป่งน้ำร้อน สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอโป่งน้ำร้อน วันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2543 ปฏิบัติหน้าที่ครูใหญ่ โรงเรียนบ้านซับประเมิน สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอโป่งน้ำร้อน วันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2543 ปฏิบัติหน้าที่อาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านซับประเมิน สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอโป่งน้ำร้อน วันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2546 ปฏิบัติหน้าที่อาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านตามูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจันทบุรีเขต 2 วันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านตามูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจันทบุรีเขต 2 วันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2549 ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเครือหวายวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจันทบุรีเขต 2 วันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนขลุงรัชดาภิเษก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 17 วันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2561 ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนท่าใหม่พูลสวัสดิ์ราชนุกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราด เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก และเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่ 1 อุดมการณ์ในการทำงาน ทำงานเป็นทีมเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ความภาคภูมิใจและผลงานดีเด่น ผลงานระดับโรงเรียน ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบลูกเสือ ประจำปีพุทธศักราช 2558 โรงเรียนเครือหวายวิทยาคม ได้รับรางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปีพุทธศักราช 2563 โรงเรียนท่าใหม่พูลสวัสดิ์ราชนุกูล สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบลูกเสือ ประจำปีงบประมาณ 2564 โรงเรียนท่าใหม่พูลสวัสดิ์ราชนุกูล จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลงานส่วนตัว ได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2548 ประเภทผู้บริหาร จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2552 ประเภทผู้บริหาร จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2562 ประเภทผู้บริหาร จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ได้รับรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2563 จากกระทรวงศึกษาธิการ และสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลครูดีศรีจันทบูรณ์ ประจำปีพุทธศักราช 2563 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดจันทบุรี ได้รับรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษาขนาดใหญ่ดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2564 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราด ได้รับรางวัลบุคคลผู้ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ ในฐานะกรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2564 จากกระทรวงศึกษาธิการ และสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย กตัญชลีกสีนามุทิตาจิต มอบแด่ว่าที่ร้อยตรีสุชาติสงวนทรัพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูล 1. ผู้บริหารงานสร้างสรรค์ 1. ผู้มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษา 1. ผู้กอบด้วยคุณธรรมล้ำจรรยา 1. ผู้กล้าศรัทธาวิชาครู คือผอ.สุชาติสงวนทรัพย์ น้อมคำนับความดีที่งามหรู ภารกิจเกียรติยศล้วนเฟื่องฟู ชนเชิดชูผู้สร้างทางปัญญา โรงเรียนดีวิถีลูกเสือเด่นประจักษ์ ด้วยใจพักปลุกศิษย์จิตอาสา ผู้บริหารดีเด่นติดตรึงตรา สมคุณค่าผู้นำองค์กรผ่องอำไพ ขอคุณพระไตรรัตน์ขจัดทุกข์ บำรุงสุขกายใจให้ผ่องใส เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย สุขหทัยเกษมสารการเกษียณเทิน
สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
ตอนนี้เหลือ10 กิโลกรัม นิยม30 กิโลกรัม มาดูเจอ ตัว ตัวกลางมีสองตัว
โอ้ยหนึ่งสอง